บทที่ เก้าสิบเอ็ด ร่วมทุกข์สุขด้วยกัน เมื่อมองเครดิตบนโต๊ะ ใบหน้าของวูยี่เปลี่ยนไปมา ระหว่างสีเขียวและสีแดง หน้าตาเขาหม่นหมองจนเหมือนบีบน้ำออกไม่ได้ เป็นไปได้อย่างไร ไม่ต้องพูดถึงความน่าเชื่อถือของเงินเดือน รายเดือน ยี่สิบพันเครดิต แค่การที่สามารถโยนเครดิต ยี่สิบพัน ลงมาอย่างไม่ใส่ใจ ก็ไม่ธรรมดาแล้ว วูยี่เคยเห็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมามาก และสายตาของเขาไม่เคยผิดพลาดมาก่อน เสื้อผ้าที่ซื่อเฟิงสวมอยู่ตอนนี้ได้มีค่าแม้แต่ สามร้อย เครดิต แล้วซื่อเฟิงจะมีเงินมากขนาดนั้นได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นเมื่อเขาเอาออกมา มันง่ายดายเหลือเกิน เขาโยนลงบนโต๊ะอย่างไม่ใส่ใจ ชุดการกระทำเหล่านี้ไม่ใช่นิสัยของคนธรรมดา และเป็นไปไม่ได้ที่จะแกล้งทำ มีเพียงเหล่าเศรษฐีที่ไม่ใส่ใจเครดิตเท่านั้น ที่จะกระทำในลักษณะที่ผ่อนคลายและสบายใจเช่นนี้ สิ่งที่วูยี่ไม่รู้ก็คือ ซื่อเฟิงเคยเป็นหัวหน้ากิลด์ของแชโดว์การโยนเงินทิ้งเหมือนขว้างดิน เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขา เขาเคยใช้เงินหลายสิบล้านเครดิต เพื่อจูงใจผู้เล่นไลฟ์สไตล์ระดับมาสเตอร์สักกี่คน ในช่วงเวลานั้น เขาโยนเครดิตมัดแล้วมัดเล่าลงบนโต๊ะทำให้ผู้เล่นไลฟ์สไตล์เหล่านั้นเคารพนับถือเขาทันที การโยนเครดิต ยี่สิบพัน ออกมาไม่ใช่แม้แต่การอบอุ่นตัวสำหรับเขา ฮึ แค่เงินจำนวนนี้ไม่ใช่อะไรเลย ตราบใดที่เธอมีความแข็งแกร่งเพื่อเข้าร่วมชั้นนำของแชโดว์เงินเดือนรายเดือน ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เครดิตเป็นเรื่องเล็ก ยิ่งกว่านั้นเรามีการสนับสนุนจากหนุ่มน้อยลาน เงินทุนของเราจึงอุดมสมบูรณ์มาก นอกจากนี้เซเลบริตี้ของโรงเรียนเราก็เข้าร่วมแชโดว์ด้วย นักเรียนอันดับ หนึ่ง สาม หก และ เก้า ในการแข่งขันต่อสู้ล่าสุดของมหาวิทยาลัย ล้วนเข้าร่วมแชโดว์ทั้งหมด คนเหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง และพวกเขาสามารถโด่งดังในอาณาจักรของเทพได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่เวิร์กช็อปของเธอมีผู้เชี่ยวชาญตัวจริงแบบไหนบ้าง วูยี่แสร้งทำเป็นสงบ ขณะที่เขาส่ายหัวเย็นชา แต่เขายังคงไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ที่จะขโมยเครดิต ยี่สิบพัน ที่โยนไว้บนโต๊ะ ค่าแรงขั้นพื้นฐานสำหรับสมาชิกอย่างเป็นทางการของ Shadow เป็นเพียง สามพัน ถึง ห้าพัน เครดิต แม้ว่าจะดีกว่าเงินเดือนของนักศึกษาจบใหม่เล็กน้อย แต่ก็ยังมีขอบเขต จำนวนเช่นนี้ไม่เพียงพอที่จะทำตัวไม่ใส่ใจ วูยี่ เราจะจัดการเรื่องของซีโร่วิงด้วยตัวเราเอง ยังไม่ถึงตาเธอที่จะมาแสดงความคิดเห็นเรื่องปัญหาของเรา หากเจ้านายของเธอต้องการผนวกเวิร์กช็อปของเรา ก่อนอื่นเสนอเงินเดือนรายเดือน หนึ่งแสนขึ้นไป ให้ฉันเป็นรองหัวหน้าของแชโดว์และพี่เฟิงเป็นหัวหน้ากิลด์ไม่งั้นกรุณากลับไป แบล็กกี้รู้สึกหงุดหงิดมาก หลังจากได้ยินวูยี่พูด เขาลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน และชี้ไปทางทางเข้าหอพัก ขณะที่เขามองวูยี่ด้วยรอยยิ้มดูถูก การแสดงของแบล็กกี้หยิ่งยโสมาก และเหลวไหลอย่างเหลวไหล เขาไม่ใส่ใจแชโดว์เลยแม้แต่น้อย มีสมาชิกเยอะมากเป็นเรื่องน่าทึ่งหรือไง การเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ หมายความว่าพวกเขาเล่นในอาณาจักรของเทพได้ดีหรือ หากมีความสามารถก็ไปสร้างความสัมพันธ์กับกิลระดับแนวหน้าสิ ดูว่าพวกเขาจะใส่ใจไหม แบล็กกี้ เธอควรไม่เสียใจในอนาคต แชโดว์ถูกลิขิตให้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ในเมืองจินไฮ เมื่อถึงเวลานั้นอย่าคิดเมื่อแต่จะเข้าร่วมแชโดว์วูยี่จากไปหลังจากพูดจบ เขาตั้งใจจะบอกพี่จ้างและหนุ่มน้อยลาน เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ ให้พวกเขาจัดการกับซื่อเฟิงและแบล็กกี้ที่เขาโง่เขลา ขอบคุณสำหรับความกังวล แต่ฉันไม่เคยกินยาเสียใจเมื่อทำอะไร แม้ว่าแชโดว์จะน่าทึ่ง แต่น่าเสียดายที่มันไม่เพียงพอที่จะเข้าตาฉัน แบล็กกี้ประกาศเสียงดัง และเกือบทุกคนในอาคารทั้งหมดสามารถได้ยินเขาพูด เพื่อนร่วมหอพักของแบล็กกี้ต่างตะลึงกันหมด เมื่อไหร่แบล็กกี้เก่งขนาดนี้ เขาจริงๆ กล้าที่จะพูดคำใหญ่โตเช่นนั้น ปฏิเสธคำเชิญของแชโดว์วอร์กช็อปที่มีชื่อเสียงไปทั่วมหาวิทยาลัย มีกี่คนที่ฝันถึงงานที่เขาปฏิเสธ หลังจากวูยี่จากไป แบล็กกี้เสียความกล้าหาญเดิมทันที ก้นของเขาลงนั่งบนเก้าอี้ทันที หัวใจของเขาคร่ำครวญเงียบๆว่ามันจบแล้ว เพราะอารมณ์เหลวไหลชั่วครู่ เขาหัวร้อนและทำให้แชโดว์เป็นศัตรู นี่ไม่ใช่การสร้างปัญหาให้ซีโร่วิงหรือไง ในทางกลับกัน ซื่อเฟิงรู้สึกซาบซึ้งมาก อย่างที่คาดไว้ แบล็กกี้ยังคงเป็นแบบเดิมทั้งในชีวิตก่อนหน้าและปัจจุบันของเขา ในชีวิตก่อนหน้าของซื่อเฟิง แบล็กกี้ลาออกจากตำแหน่งทันที โดยไม่ลังเลและตามซื่อเฟิงไป นี่คือพี่น้องแท้ๆ ในชีวิตก่อนหน้าของซื่อเฟิง คนนับไม่ถ้วนรอบๆตัวเขา สามารถแบ่งปันกำไร แต่ไม่สามารถแบ่งปันความเจ็บปวดได้ ซื่อเฟิงก็รู้ว่าแบล็กกี้กำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ เขาจึงตบมือและพูดเห็นด้วย พูดได้ดี ในการต่อสู้ของโลกเกมเสมือนจริง การชนะหรือแพ้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในพริบตา ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผู้ชนะนิรันดร์ ตราบใดที่เราทำงานหนักพอ ไม่ช้าก็เร็ว เราจะเอาชนะแชโดว์ได้แน่นอน ตราบใดที่ Workshop Zero Wing พัฒนา พวกเขาก็ผูกพันที่จะเกิดความขัดแย้งกับแชโดว์หากแชโดว์ต้องการไม่ไว้หน้าจะจัดการพวกเขา ก็สามารถใช้ชื่อเสียงของแชโดว์เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงของซีโร่วิงไปทั่วมหาวิทยาลัย ด้วยวิธีนั้น ซื่อเฟิงจะไม่ต้องเสียความพยายามในการประชาสัมพันธ์กิลด์ของเขา ไปกันเถอะ เราไปเดินเล่นและซื้อหมวกกันช็อคขั้นสูงระหว่างทาง การอยู่ในหอพักตลอดเวลาจะไม่ดีต่อร่างกาย ซื่อเฟิงออกจากห้องให้แบล็กกี้จัดการตัวเอง แบล็กกี้ถูกขังอยู่ในหอพักทั้งหลายวันนี้ เขาเล่นอาณาจักรของเทพแม้แต่กลางวัน ไม่ทำกิจกรรมอื่นๆ แม้ว่าจะเป็นปัญหาในระยะสั้น แต่หลังจากนั้นสักพัก ความเสียหายต่อร่างกายจะมีนัยยะสำคัญมาก พี่เฟิง รอสักครู่ ผมมาทันที แบล็กกี้รวบรวมเครดิตทั้งหมดบนโต๊ะ จากนั้นจัดการตัวเองก่อนออกจากหอพักกับซื่อเฟิง มีเพียงเพื่อนร่วมห้องที่ตะลึงเหลืออยู่ในห้อง พวกเขาต่างมองหน้ากัน ใบหน้าเผยให้เห็นรอยยิ้มขม ปกติแล้วพวกเขาเย้ยหยันแบล็กกี้หลายครั้ง ไม่เคยคิดมาก่อนว่าแบล็กกี้ซ่อนแก่นแท้ของเขาไว้ เขายังสามารถได้รับความโปรดปรานจากเศรษฐีด้วย นี่ไม่ได้ ฉันจะสมัครหมวกกันช็อคทดลองด้วย
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเป็นเกมเมอร์มืออาชีพในอาณาจักรของเทพ เมื่อซื่อเฟิงเดินออกจากหอพัก แบล็กกี้แอบยัดเครดิต สองหมื่น เข้าไปในกระเป๋าของซื่อเฟิง พี่เฟิง วันนี้คุณทำให้ผมตกใจจริงๆ แต่วิธีที่คุณโยนเงินออกมามันเท่มาก ผมรู้สึกเจ๋งแค่เห็นสีหน้าของวูยี่ แต่คุณควรเก็บเงินนี้ไว้ดีๆ อย่าโยนไปโยนมาครั้งหน้า แบล็กกี้พูดอย่างตื่นเต้น เธอจะทำอะไร ซื่อเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นเขาให้เงินคืนแบล็กกี้ เขาไม่เคยแสร้งทำ ตั้งแต่ต้นเขาตั้งใจจะให้เงินแบล็กกี้ เขารู้ว่าสถานการณ์ครอบครัวของแบล็กกี้ก็ไม่ดีเช่นกัน ด้วยเงินนี้เขาจะสามารถบรรเทาภาระของครอบครัวได้มาก ฉันบอกแล้วว่าเงินเดือนพื้นฐานของเธอทุกเดือนจะเป็น สองหมื่น เครดิต เธอคิดว่าฉันแค่ล้อเล่นกับบูยี่หรือ เอาเงินนี้เป็นเงินเดือนล่วงหน้า มองเครดิต สองหมื่น ในมือ ปากของแบล็กกี้อ้าค้าง จ้องมองเงินอย่างตะลึง เดิมทีแม้ว่าคำพูดก่อนหน้าของซื่อเฟิงเป็นเพียงการล้อเล่น แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขารู้สึกมีความสุข แต่มองสีหน้าของซื่อเฟิง เขารู้ว่าซื่อเฟิงไม่ได้ล้อเล่น ซื่อเฟิงตั้งใจจริงที่จะให้เงินเดือนรายเดือน สองหมื่น เครดิตแก่เขา ยิ่งกว่านั้น ซื่อเฟิงตั้งใจให้เงินที่เขากำลังถืออยู่แก่เขา แต่เงินทั้งหมดนี้มาจากไหน แบล็กกี้เข้าใจสภาพของซื่อเฟิงเป็นอย่างดี การสามารถยืมเครดิต สองหมื่น ถือเป็นความสำเร็จที่ยากแล้ว ตอนนี้ซื่อเฟิงให้ทั้งหมดแก่เขาด้วย นี่มันบ้าไปแล้ว พี่เฟิง หากคุณให้เงินนี้ไป คุณจะทำอย่างไรกับเวิร์กช็อป ยิ่งกว่านั้น กำหนดเวลาสำหรับหมวกกันช็อคทดลองเกือบหมดแล้ว คุณต้องซื้อหมวกกันช็อคอย่างเป็นทางการแน่ๆ ใช่ไหมหรือ เงินนี้จะเป็นจำนวนที่พอดีเพื่อซื้อมันใช่ไหมหรือ ไม่ว่าอย่างไร ผมตอนนี้ไม่ต้องการเงิน แบล็กกี้ผลักเครดิตกลับให้ซื่อเฟิงอีกครั้ง มันเป็นการโกหกหากเขาจะบอกว่าเครดิต สองหมื่น ไม่ดึงดูดเขา แต่เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อสถานการณ์ของพี่น้องเพียงเพราะเงิน ซื่อเฟิงเข้าใจความกังวลของแบล็กกี้ตามธรรมชาติ เขาตบไหล่แบล็กกี้ แล้วไม่สามารถช่วยได้ที่จะแสดงรอยยิ้ม บัญชีธนาคารของเขาปัจจุบันมีเงินมากกว่า หนึ่งแสน เครดิต และน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า สองแสน เครดิตในช่วงนี้ อีกประมาณ สิบ วัน เขาจะได้เงินมากยิ่งขึ้นเธอไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ เธอไม่ต้องกังวลเรื่องหมวกกันช็อคด้วย ฉันบอกแล้วใช่ไหมหรือ เรื่องเงินให้ฉันจัดการ ซื่อเฟิงมีความทรงจำจากชีวิตก่อนหน้า เขายังเป็นหัวหน้ากิลด์ของแชโดว์ การเริ่มต้นทั้งหมดมีความยากลำบาก แม้ว่าการหาเงินทุนเริ่มต้นจะยากมาก แต่เพียงแค่ได้มา เรื่องต่อๆไปจะง่ายขึ้นมาก หากเขาไม่มีแม้แต่วิธีการหาเงินด้วยเงิน แล้วเขาจะสามารถเปลี่ยนแชโดว์ให้เป็นกิลด์ระดับที่สองได้อย่างไร พี่เฟิง คุณคงไม่ได้ เมื่อเห็นว่าซื่อเฟิงมั่นใจมาก ความรู้สึกแรกของแบล็กกี้ไม่ใช่ความตื่นเต้นหรือความสุข แต่เป็นความตัวสั่น เขากังวลว่าซื่อเฟิงอาจทำสิ่งเลวร้าย เช่น ถูกหญิงร่ำรวยเอาเปรียบเพื่อรับเงิน เมื่อเปรียบเทียบกับการยืมเงิน นี่เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวกว่ามาก เธอคิดบ้าอะไร อย่าลืมเรื่องความร่วมมือกับเจนเทิลสโน นี่เป็นเพียงค่าตอบแทนที่เธอให้ ตอนนี้เราไม่ต้องยากจนและมือเปล่าอีกต่อไป เรามีเงินทุนบ้างแล้ว ใจเย็นๆ ซื่อเฟิงเบื่อนตาให้แบล็กกี้ ความคิดของเพื่อนคนนี้เฉียงไปมากเกินไป ซื่อเฟิงไม่เปิดเผยความจริง ไม่งั้นจะอธิบายได้ยากมาก เขาจึงผลักทุกอย่างให้เจนเทิลสโน ไม่ว่าอย่างไร เจนเทิลสโนเป็นเทพธิดาใหญ่ที่ทุกคนรู้จัก เมื่อแบล็กกี้ได้ยินซื่อเฟิง ความเข้าใจกระจ่างขึ้นทันที เขาส่งสายตาที่เต็มไปด้วยการบูชาให้ซื่อเฟิง การได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดาหิมะ เป็นความฝันของผู้ชายทุกคน อย่างที่คาดจากพี่เฟิง วิธีการของเขาเจ๋งเกินไปถ้าฮั่นหากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะใช้ความมั่งคั่งใหม่ของเขา เพื่อสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ให้กับซีโร่วิง ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ เก้าสิบสอง การลงทุนในอนาคต ภาษาสาร สนับสนุนการอ่านนิยายแปล โดยการซื้อหนังสือ ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม s h shopee co th slash ห้าสิบ no เก้าสิบสาม il รับ b nano machine รวม s h shopee co th slash หนึ่ง v n n y h d o ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป